ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังครับ รายการ Family Music คลินิกเกษตรและสุขภาพครับ รายการดีๆ เพื่อพี่น้องท่านผู้ฟัง อู้เอิ้นกั๋นตี้นี่เวลานี้ครับ 8 โมงมะเจ๊าเถิง 6 โมงมะแลงนะครับ 8 โมงมะเจ๊าเถิง 6 โมงมะแลงครับ รายการ Family Music คลินิกเกษตรและสุขภาพ รายการดีๆ จากบริษัทนิกรเทคโนการเกษตร 62/1 หมู่ 6 ท่ากว้าง สารภี ครับ เพื่อผมอาจารย์ ดร. นิกร ยาอินตา นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย นักพัฒนาผลิตภัณฑ์ อู้เอิ้นภาษากำเมืองง่ายๆ นะครับ กับป้อแม่ปี้น้องท่านผู้ฟังกั๋น ครับ บ่ฮู้หื้อถาม บ่งามหื้อแต้ม บ่ฮู้ถี่แชมหื้อถามถี่ๆ บ่ดักคกงกเหมือนคกบ่ตำ เตียวล้ำผ่านไปกิ๋นแหนงเน่อเจ้า กิ๋นแหนงเน่อเจ้า <laughs> ครับ จะท่องจะถามหยังจะเอิ้นมาเลยครับ 0817643163 0817643163 ครับ ครับ ปะกั๋นวันนี้นะครับ วันศุกร์ตี้ 2 ธันวาคม 2565 แต่ว่าฝนตก ปะโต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  ว่ามะแลงขนาดหนัก แต่คืนถ้ายังมีพ่องอยู่เนาะ แต่ว่าเจ๊านี่ก็สะลึมสะลือครึ้มๆ เลย ก็ แต่ว่าโทรไปแม่สะเลียงฝนตกได้ 4-5 วันถัดกั๋นนะ โอ้โห ต๋ายละ เปิ้นบอกว่าฝนค่ำเข้าฝนหะต่อเฟือง บ่าเดี่ยวนี้ก๋ายเป๋นฝนค่ำลำไย <laughs> ฝนค่ำเข้ากั๋นนะครับ ก็คือปี้น้องเกษตรกรเกี่ยวข้าว เมื่อก่อนเฮาเกี่ยวข้าวแล้วเฮาเมาะข้าวไว้เนาะ ตากข้าวไว้ เมาะข้าวไว้ รอมันแห้งไปให้พอดีก็จะไปก๋องข้าวเลยไปตี๋ข้าว แต่บ่าเดี่ยวมันมาเนี่ย มันใจ๊รถเกี่ยวข้าวเนาะ มันลวด <laughs> เขารถเข้าไปปุ๊บออกไปข้าวเปลือกมาก็ไปตากมะลุน เลยบ่ค่อยเดือดร้อนกั๋น ยกเว้นว่ามันตกหนักแน่ มันล่มไปเกี่ยวข้าว รถเข้าบ่ได้นี่ก็ว่าไปอย่างนึ่ง แต่มันเป๋นครับ ฝนหะต่อเฟืองก็คือเกี่ยวข้าวแล้ว ฝนหะต่อเฟือง <laughs> เวลาไปเล่นว่าวมันเปียะ เมื่อก่อนบ่าเดี่ยวละอ่อน บ่าเดี่ยวมันเล่นนะ มันไปโลดโฮงเฮียนเนี่ย บ่ค่อยเล่นแล้วบ่าเดี่ยวละอ่อน มันไปงมโกโง่กับไอ้แท็บเล็ตเนี่ย มือถือเนี่ยเนาะ ประเด็นนี้เป๋นฝนค่ำลำไยนะครับ เนี่ยก่ำลังจะใส่สารหรือใส่สารไปแล้วฝนตก โอ้ เรื่องใหญ่เนาะ ไผ่ลำไยป่งจุบเดียวใส่สารนี่เมียป่งเรียบร้อยครับ มันจะต่างไปกี่ดิดก็เดาะนะ กี่ดิดก็ดอดนะ แต่สองจุบถ้ามันมาหนาวนี่ก็ได้เรื่องเหมือนกั๋นเนอะ ใบมันไปเร็ว ดอกมันจะหาย ถือว่าคนตี้พ่นกระสารอย่างเดียวนี่นะ โอ้ ลำบากครับ ก็ผมพยายามที่จะอู้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ อู้ถึงข้อมูลในเชิงวิชาการและงานวิจัย เก็บข้อมูลนะครับ พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ถ้าเอาสารไปพ่นแค่สองเตื้อเลยนะ แต่มันเจอฝนกันอย่างกันนะครับ <laughs> มันมีโอกาสโป่งโอกาสลุสูงมาก อย่างที่เคยนำเรียนนะครับว่าผมเก็บข้อมูลช่วง 5-6 ปีก่อน พี่น้องเกษตรกรที่เอาสารไปใส่ทางดินอย่างเดียวเนี่ย100 รายนะครับโดยเฉลี่ยจริงๆมัน300กว่ารายแต่ถ้าเฉลี่ยต่อเปอร์เซ็นต์100 รายเนี่ยออกดอกดีๆเกิน 70% ขึ้นไป52 รายใน100 ราย ก็คือเกิน 70% ขึ้นไป52 รายใน100 รายแล้วก็48 รายใน100 รายนี่ออกตั้งแต่ 70% ลงมาคือบดีอ่ะ และทีนี้ถ้าเอาไปพ่นนะครับพ่นใบ2เตื้อ100 รายเนี่ย มันออกดีๆนะครับ เกิน 70% ขึ้นไปเนี่ย แค่29 รายใน100 ราย71 รายมาถึงครับแต่ว่าทีนี้ เวลาไปพ่นปุ๊บเนี่ยมันจะออกตั้งแต่50 60 70ไปถึง90 100% เนี่ย ตั้งแต่50ถึง 70% เนี่ยนะครับมันโอ้มันประมาณสัก 40% 70% ถึง 90% ถึงเท่าพอใจอันนี้มีแค่ 29% แค่2อันนี้มัน70ละ ถ้ามันออกต่ำกว่า 50% ลงมาเนี่ยแค่ประมาณสัก 30% ฉะนั้นการที่เรามีออกดอก 5 6 70% เกษตรกรเรา เปิ้นพอใจอ่ะเปิ้นพอใจครับโอ้60 70ก็พอแหละจริงๆมันไม่ใช่ครับมันพูดตื่น เพราะว่า อย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่าต้นทุนกระด้างเราไปเรียบร้อยแล้วให้ละ10,500 บาท จะปุ๋ยกระยาฮอร์โมนเสียโอกาสเสียเวลาไม่กำทุกสิ่งทุกอย่างดอกเบี้ยธกส.สหกรณ์คิดทุกอย่างเลย มันตกให้ละ10,500 กิโลกรัมละ15 บาท นะอันเนี้ยต้นทุนกระด้างเขานะครับอู้ง่ายคือเอาตีนจอมไปสวนเขาปุ๊บที่จะทำเนี่ยมันเจอแล้วครับ ต้นทุนกระด้าง10,500 บาทประมาณ หรือว่ากิโลกรัมละ15 บาท ฉะนั้นถ้าพี่น้องเกษตรกรนะครับทำสารไปแล้วพ่นสารสองเตื้อมันออกดอกและติดหน่วยต่ำกว่า 70% เนี่ย <laughs> มันเสียเวลาครับเพราะว่าต้นทุนของพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่60 ถึง 70ถ้ามันออกดอกอยู่ที่60 ถึง 70% 2A ประมาณ 30% อันนี้คืออยู่ตื่น ตึงได้กำไรครับถ้าต่ำกว่า 60% เมื่อใดคือปูดตื่นแน่นอน ต้นทุนมาอย่างหนักเกิน15 บาทไปละ อันนี้คือปัญหาฉะนั้นยี่ใดให้มันได้ตื่นได้หอนครับเพื่อมันได้กำไรกำไรนักกำไรน้อยว่ากัน มันต้องออกดอกและตีหน่วยเกิน 70% ครับ ถ้ามันออกดอกและตีหน่วยเกิน 70% และ 2A มากกว่า 30 เวลาพี่น้องเกษตรกรเก็บเนี่ยมันจะได้ 1,000 กิโลกรัมขึ้นไป 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ ถ้า 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ต้นทุนเขาอยู่ที่ให้ละ10,500มันกิโลกรัมละ10 บาทเกิน ครับ มันแบบพูดตื่นละแต่มันจะกำไรนักกำไรน้อยขึ้นอยู่กับว่ามันได้ 2A นักก่อน ถ้า 2A 40 50 60 70ไปบ่พูดตื่นครับแต่ว่า มันจะได้กำไรกี่เต้าของทุนเนี่ยนะ2 เต้า 3 เต้าไป2 เต้าเองนะครับ อย่างป้าเพนที่ผมเคยเล่าก่อนนะลำไย8ให้ลงทุน 50,000 ขายได้ 120,000 เนี่ย ก็คือกำไรไป 70,000 เนี่ยกำไรไปเต้าไปอ่ะ แต่ทีนี้ป้าเพนมาใจ๊สูตรดร.นิกร จาก 50,000 เป๋น 80,000 ขึ้นมา 50% โดยประมาณ แต่ว่าขายได้ 600,000 จากขายได้ 120,000 โดยประมาณเนี่ย เฉลี่ยต่อปี๋นะ ก๋ายเป๋น 600,000 ปี้น้องเกษตรกรมันขึ้นห้าเต้าอะ ต้นทุนขึ้นเกิ่งเท่า แต่ว่าได้ขายนักกว่าเก่าไปห้าเต้า ทีนี้เฮามากึ๊ดว่ามันได้กี่เต้าของทุน ก็ลงทุน 80,000 ขายได้ 600,000 8 7 56 7 เต้าป๋ายเนาะ จากได้กำไรเต้าป๋ายเนี่ย ก๋ายเป๋นกำไรเจ็ดเต้าป๋าย มันคุ้มอะนะครับ ฉะนั้นมันต้องคิดอะนะครับ มันต้องคิด <laughs> ผมในฐานะที่สอนเศรษฐศาสตร์ <laughs> นะ สอนละอ่อนเรื่องเศรษฐศาสตร์ คิดต้นทุนกำไรมันเด๊ะเด๊ะเด๊ะ คิดความเป๋นไปได้ คิดอย่าง สอนเศรษฐศาสตร์ <laughs> เขาเลยค่อนข้างที่จะมีความเข้าใจในส่วนลึกของต้นทุน ทำให้เกษตรกรได้เข้าใจกันนะครับ ฉะนั้นทำทั้งทีให้มันดีไปเลยเนาะ ไหนๆ ปุ๊บ อย่างที่ผมว่าน่ะ เฮาไว้แน่ ออกจากตี้อื่นเข้าสวนปุ๊บ เฮาเสี้ยงสตางค์ละ โดยเฉพาะสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรบ่คิดก็คือค่าเสียโอกาส ก้าแฮงตั๋วเก่า ก้าเจ้าตี้สวนตั๋วเก่าต้องคิดนะ อย่างที่ผมเกยอู้ฟังนะ บริษัทนิกรเทคโนการเกษตรของผมเนี่ย มันบ่ใจ้ของผมนะ มันหลวงมีหุ้นมันเป๋น 30-40% หมดเลยครับ <laughs> ฉะนั้นได้กำไรมาปุ๊บเนี่ย กำไรตี้บริษัทนิกรเทคโนการเกษตรได้ มันบ่ใจ้ของนายนิกรคนเดียวนะครับ ก้ากำไรหลวงเอาไปเกือบ 40% นะ นายนิกรได้ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นถ้าผมมาตั้งเงินเดือนของผมนี่เนี่ย โอ้ ไหวอยู่บ่ได้ครับ ฉะนั้นผมจะตั้งเงินเดือนของผมไว้ 40,000 บาท เอาไว้กิ๋นไว้ใจ๊ เงินเดือน 40,000 บาทตี้เฮาเสียภาษีเฉพาะรายได้ของเฮา 5% 7% ก็ว่าไป ทีนี้ถ้าเฮามาตั้งเงินเดือนตั๋วเก่าปุ๊บ เอากำไรของบริษัทมาใจ๊โดยตี้บ่ตั้งเงินเดือน ภาษี 37% นะครับ 37% ก้าภาษีรายได้ของบริษัท 20% ภาษีแวต 7% แล้วก็ภาษีเฮาเอาเงินบริษัทออกมาใจ๊แหม 10% หมดกั๋น 37% ฉะนั้นมันต้องตั้งเงินเดือนตั๋วเก่า เหมือนกั๋น ปี้น้องเกษตรกรทำลำไยเนี่ย ปี้น้องเกษตรกรต้องเจ้าตี้ตั๋วเก่านะ ต้องคิดนะครับ ไร่ละ 4,000 5,000 คิดไปเลยนะครับ ก้าแฮงตั๋วเก่า แฮงคนในครอบครัว แฮงคนไปเยียะจ้างเปิ้น ก้าเหล้า ก้ายา ก้าปุ๋ย ก้าหยังคิดหมด แม้กระทั่งค่าเสียโอกาส วันนี้แทนตี้ไปฮับจ้างได้ 400 บ่ไปอะ โซดเข้าสวนตั๋วเก่าหื้ออะนะครับ เสียเวลาไป 400 แล้วไปปอหวดเข้าตอนแหมข้าม <laughs> 5 โมงแมลงปุ๊บ กูขับรถถีบก๋ายห้องมากิ๋นเหล้าเสี้ยงไปสองตอง คิดแหละครับ <laughs> ฉะนั้นไฮ่นึ่ง 10,000 กับ 500 นะครับ เมื่อไฮ่นึ่ง 10,000 กับ 500 เนี่ย ถ้าต๋ามค่าเฉลี่ยผลผลิตของเจียงใหม่ละปูน ไฮ่นึ่ง 700 กิโลกรัม เอา 700 กิโลกรัมไป 10,000 กับ 500 หาร 10,000 500 ครับ 15 บาทครับ ฉะนั้นตี้ทางพาณิชย์จังหวัด เกษตรจังหวัด เปิ้นคิดต้นทุนน่ะ คืออันเนี้ยครับ ต้นทุนละ 15 บาท ก็คือคิด 700 กิโลกรัมต่อไร่ครับ ทีนี้ <laughs> ต้นทุนละ 15 บาทนี่มันบ่ใจ้ว่าเอาเฉพาะแก่นใหญ่ มันคิดกู้แก่นน่ะ หิ้งก็กิโล 15 บาท 2A ก็กิโล 15 บาทเนี่ย มันก็ปูตื่นนะกะ แล้วปี้น้องเกษตรกร อี่ป้ออี่แม่บางคน โอ้ย อี่แม่บ่ใจ้เสี้ยงหยัง เสี้ยงปุ๋ยสี่กระสอบ <laughs> แต่ก็นั้นมันสวนเฮาล่อ ไหนๆ เฮาตึงไปเนี่ย ก็เฮาไปเฮาบ่กิ๋นข้าวดีก่ะ เฮาบ่เป๋นหนี้ดีก่ะ ดอก ธ.ก.ส. ดอกสหกรณ์ เฮาไปปุ๊บ ธ.ก.ส. โอ้ วันนี้แม่อุ๊ยไปสวนของเก่า เปิ้นบ่คิดดอกเน่อ เปิ้นว่าบ่ <laughs> มันคิดหมดอะ ฉะนั้นชีวิตเฮาบ่ได้อยู่บ่ดายนะครับ แล้วยิ่งเฮามีไปเงินกู้ไป มันทุกวินาทีมันเสี้ยงดอกอะ ฉะนั้นทุกวินาทีเฮาก็ได้ดอกหมด ก็ต้องคิดต้นทุนนะครับ ฉะนั้นเยียะใดหื้อมันออกดอกและติดหน่วยเกิน 70% ครับ มันถึงจะได้กำไร ถึงได้กำไรครับ อันนี้คืองานวิจัย นี่คืองานเชิงวิชาการข้อมูลที่มันเป็นความจริงนะครับ ฉะนั้นนะครับ อยากให้พี่น้องท่านฟัง จะทำลำไยปุ๊บ มันต้องโป่งสองชุด ชุดเดียวบ่ต้องไปเยียะครับ มันถึงออกดอกบ่ดี ปูตื่น ผลผลิตมันน้อยกว่า ดีได้ทุน อันที่สองครับ ต้องเตรียมต้น คือปัจจัยทางดอก ลดปัจจัยทางใบ เพื่อให้มันออกดอกเกิน 70% นะครับ ฉะนั้นพ่นซูเปอร์ CN ซูเปอร์ CN คือโมโนแซคคาไรด์ คือตั๋วตี้ไปเพิ่มแป้งและน้ำตาล พ่นซูเปอร์ CN นะครับ 1 กิโล สามเตื้อ ยกเว้นลำไยมันบ้าใบก็ 2 กิโล ถ้ามันบ้าใบก็กิโลเดียวเหลือเบ้อครับ สามเตื้อ ถ้าฟั่งก็ทุก 5 วัน บ่ฟั่งก็ 7 วันนะครับ ครบสามเตื้อปุ๊บไปแหม 3 วัน หรือบ่เกิน 5 วันใส่สารครับ 3 วัน 4 วัน 5 วันได้ แต่ถ้าเกิน 7 วันปุ๊บต้องพ่นซูเปอร์ CN ซ้ำเลย ไนโตรเจนเข้าละ พ่นซูเปอร์ CN ครบสามเตื้อปุ๊บก็ใส่สารทางดินครับ ใส่สารทางดินด้วยสารน้ำเมืองจันทน์สูตร 2 ซึ่งเป็นโพแทสเซียมคลอเรต น้ำ จริงๆ มันบ่ในน้ำอะ มันในน้ำแค่ 3 ช้อนต่อลิตร <laughs> น้อยเดียว แต่เฮาใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับ คือมันในโดยกระบวนการทางไฟฟ้า ไฟ DC นะครับ ไฟฟ้านะครับ ก็คือมันใน ฉะนั้นในสารน้ำเมืองจันทน์ 1 แกลลอน 4 ลิตรเนี่ย มัน 3 กิโลกว่าๆ ของสารโพแทสเซียมคลอเรต ครับ ก็เอาไปใส่ครับ 1 แกลลอน 4 ลิตร ต่อน้ำ 2 ลิตร ได้กี่ต้นดูต๋ามข้างแกลลอนที่ผมวิจัยมา ใส่ทางดินเรียบร้อยปุ๊บ ภายใน 7 วันนั้น หื้อน้ำเบาๆ สามเตื้อ ถ้าบ่มีแหล่งน้ำก็เอาน้ำใส่ถัง 200 ลิตรมาพ่นนั่นแหละนะครับ หื้อมันใน หื้อมันซึมลงไปสัก 3 นิ้วก็ปอละ เพราะฮากลำไยอยู่ระดับ 2-3 นิ้วนะ ครับ ก็สามเตื้อ หลังจากนั้นก็เมื่อใส่ทางดินเรียบร้อยปุ๊บ แมลงนั้นถ้าตันก็ตัน ถ้าบ่ตันก็พูก พ่นสารน้ำเมืองจันทน์สูตร 1 ทางใบครับ ทางดินเตื้อเดียว ทางใบสองเตื้อ สารน้ำเมืองจันทน์สูตร 1 ทางใบนี่มันเป๋นโซเดียมนะครับ โซเดียมคลอเรต อันนี้มีปัญหา มันไหลง่ายอยู่ละ แต่ว่าเฮาบ่แนะนำหื้อใส่ทางดิน พี่น้องเกษตรกรเอาโซเดียมไปใส่ดินนี่ออกดอกไม่ฮากครับ <laughs> แต่ลำไยจะต๋าย นึ่งต๋ายแต๊ๆ ต๋ายแต๊ๆ คือใส่ปุ๊บเมื่อคืนนี้ฝนตกน้ำฮ่วงต๋ายครับ มันเป๋นเกลือ ปลูกมาเจ๊าได้หลัวสุดท้อยอะ แต่ถ้าใส่ปุ๊บฝนบ่ตก ฝนนักมานัก มันออกดอกดีไหมฮะครับ เพราะมันมีเนื้อคลอเรตเยอะ 1 กิโลมีเนื้อคลอเรต 6 ขีดถึง 7 ขีดอะ มีเกลือประมาณ 3 ขีด แต่ถ้าโพแทสเซียมคลอเรต 1 กิโลมีคลอเรตประมาณสัก 4 ขีดไป เกิน 5 ขีดอะ มันนักกั๋นเยอะ แล้วมันบ่ในน้ำ เป๋นโพแทสเซียมนะ มันในน้ำน้อย เหมาะสำหรับใส่ดิน ดินบ่เสีย ฮากเสียนิดหน่อย แต่ดินบ่เสีย ก็ทิ้งไว้สักเดือน เดือนป๋าย มันปิ๊กไปเป๋นฟอร์มเก่าของมันคือปุ๋ย 0060 แต่ถ้าโซเดียมคลอเรตนี่ใส่ดินนะครับ ก็ดอกดีไม่ฮาก ถ้ามันบ่ฝนบ่ตกน้ำบ่ฮ่วง แต่ว่าลำไยจะต๋ายครับ หนึ่ง ต๋ายแต๊ๆ อย่างตี้ว่านะครับ ถ้าน้ำท่วมน้ำฮ่วงต๋าย อันตี้สองครับ ต๋ายจอย ใส่กู้ปี๋กู้ปี๋ บ่เกิน 3 ปี๋แล้วครับ ลำไยตี้ใบใหญ่ตะเปิ๊บตะปั๊บเหมือนใบมะม่วง มันก็เป๋นตะป๊อบตะแป๊บตะใบบ่มุดบ่ตาน ลูกไปเหีย เสียดายโอกาส ฉะนั้นนะครับ เอาโพแทสเซียมคลอเรตใส่ทางดิน เอาโซเดียมพ่นทางใบ หรือเอาง่ายๆ ก็เอาสารน้ำเมืองจันทน์สูตร 2 ใส่ทางดิน สารน้ำเมืองจันทน์สูตร 1 พ่นทางใบ ทางใบ 1 ลิตร เอาไปใส่สารกันไหม้หื้อเรียบร้อย ใส่สารกันเหลืองหื้อเรียบร้อย แมกนีเซียมซัลเฟตนะครับ ตางบนพ่นสองเตื้อครับ ห่างกั๋นทุก 5 วัน แล้วหลังจากครั้งตี้สองไป 7 วัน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  สี่เตื้อครับ เปิดต๋าดอกปิดต๋าใบนะครับ โดยซุปเปอร์คูนครับ ซุปเปอร์คูนเป๋น DNA maturation inhibitor หรือตั๋วไปยับยั้งก๋านใจ๊ไนโตรเจน คือเป๋นพระรองอะ เอาไปจ้วยพระเอก พระเอกคือสารคลอเรต ตั๋วนี้ไปลดไนโตรเจนครับ ฉะนั้นมันจะไปดึงต๋าดอกออกเป๋นแผงเลย ซุปเปอร์คูนไปดึงต๋าดอก ซุปเปอร์ CN ไปกักต๋าใบ ไปกดใบ เพราะดอกกับใบเนี่ย ถ้ามันมาตวยกั๋น มันสู้ใบบ่ได้ ใบมันล่นไวกว่าดอก ใบเหมือนกระต่าย ดอกเหมือนเต่า ล่นตึงแข่งกั๋นตึงบ่ได้ ฉะนั้นเฮาต้องเอาซุปเปอร์คูนไปดึงดอก เอาซุปเปอร์ CN ไปกดใบครับ สี่เตื้อทุก 7 วันครับ โอ้ อันนั้นมันจะหามแผ่นดินกั๋นออก ฮากมันถ้ามันมีดีนี่มันงอกลง <laughs> แต่โคแต่ขา อันนี้แซวเล่นนะครับ ฉะนั้นเปอร์เซ็นต์การออกดอกเนี่ยมันจะออกดอกได้นัก 80-90% ขึ้นไปเนาะ ครับ ฉะนั้นใส่ทางดินตวย พ่นทางใบตวยครับ อาจ๋ารย์มันยังบ่เปลือง ใหญ่มันก็ไนโตรเจนมันเข้าทั้งทางดินเข้าทั้งทางใบนะครับ เหมือนบ้านเฮาอะไรอะ ปิดประตู๋หน้าขโมยเข้าหลัง ปิดประตู๋หลังขโมยเข้าหน้า ก็ปิดตึงหน้าตึงหลังใส่ฮั้วเหียจบ สมัยเดียวใส่ก้องเหียตวยจบ <laughs> เนาะ ฉะนั้นเวลาเฮาใส่ก้าทางดินเนี่ย ฝนตกมันเข้าทางใบ อยู่บ่ได้มันก็เข้าทางใบได้ ไนโตรเจน พ่นก้าทางใบมันเข้าทางดินหมดอะ อันนี้ต้องเข้าใจ๋นะ พี่น้องเกษตรกรบ่เข้าใจ๋ ยิ่งบางคนบ่อย่างสักอย่างครับ ลำใบลำไยเขียวมากๆ เริ่มคือไนโตรเจนเต็มไปพ่น มันจะไปได้จะได้ครับ บางคนในโป่งจูบเดียวใส่เลยอะ <laughs> สุมาเต๊อะ มักหมูแม่ด้องเนี่ยก็เปิ้นขี้ข้างก้าเกินเนี่ย ล่องแล่งอย่าเปิ้นป้าอะไรอะ อย่าลูกเปิ้นไปอะ มันบ่คูณนี่สักอย่างนี่นะครับ มันจะไปไหวจะได้ กระเดียวลูกหมูกลายเป๋นจ้อนนะกะ ฉะนั้นมันต้องคูณหน่อยนะครับ ลำไยต้องหื้อมันได้สองจูบขึ้นไป ถ้าเป๋นลำไยในและก่อนฤดู ถ้านอกฤดูต้องสามจูบ ลำไยมันเอาใบมันเป๋นรองเข้าเตาไฟ ในก๋านสังเคราะห์แสงได้เลี้ยงอาหารเลี้ยงลูกมัน ทีนี้ถ้ามันได้จูบเดียวเนี่ย ใบมันมีน้อย เมื่อใบมันมีน้อยปุ๊บ มันฮู้ตั๋วแล้วว่ามันเลี้ยงลูกมันบ่ไหว มันก็บ่อยากจะดอกครับ แต่พอเอาสารไปยัดไปอยู่ยัดปุ๊บ มันฮู้ว่ามันต้องดอกเพราะมันโดนบังคับ เมื่อมันโดนบังคับ มันต้องออกปุ๊บ มันจะโป่งละ มันต้องเอาใบแซมมาตวยเพื่อจะหื้อเลี้ยงลูกมัน ใบชุดสองออกมาปุ๊บ แล้วมันจะดอกตั้งไป เฮาเลียใจ๋น้อยเดียวนะ กูตื่น แต่ถ้าสองชุดนะครับ มันจะขาบไปประมาณสัก 25 วันถึงเดือนนึ่ง ลำไยถ้าโป่งสองชุดนี่นะ เวลาใส่สารปุ๊บมันจะขาบ ขาบได้ประมาณ 25 วันถึงเดือนปุ๊บ คราวนั้นมาละ ตึงดอกตึงใบมาตวยกั๋น ถ้าเป๋นนอกฤดูห้ามใบบ่ได้ครับ บ่ได้ครับ บ่ตานใบครับ มันจะได้ 50 60 70% นี่เก่งละ คือปูตือเนี่ย แต่ถ้าในฤดูโอเค มันไปเจอหนาว ความหนาวช่วยสกัด แล้วเฮาใจ๊ซุปเปอร์คูณ ซุปเปอร์ซีเอ็น สกัดนี่ได้ครับ 7 8 90% แต่ถ้าดีแล้วนะครับ บอกว่านอกฤดูในฤดูถ้าสามจูบเนี่ยสุดยอดแบบก๋วยเตี๋ยว อย่างตี้ผมว่าครับ ถ้ามันได้จูบเดียวเนี่ย เหมือนละอ่อนมัธยมขี่เปิ้นแต่งงาน <laughs> ละอ่อนมัธยมป๋าย ยังบ่จบแต่ขี่เปิ้นแต่งงาน มันบ่พร้อมอะ เฮียนก็บ่จบ ก๋านงานก็มี ม.ปลายนะครับ ถ้ามันได้สองจูบนะครับ มักละอ่อนเฮียนปริญญาตรีแต่บ่จบ โอเคอยู่ ปี 4 แล้วก็โอเคอยู่ ทำเนาได้ก็จบเนี่ย ก็ได้ก็ว่ากั๋นนี่เนาะ แต่ถ้าว่ามันได้สามจูบนี่เหมือนกับว่าละอ่อนตี้มันเฮียนจบแล้ว 3 ปี๋อะ มันนึ่งมันเฮียนจบ สองมันทำงานได้ 3 ปี๋ มีเงินมีทองแล้ว มันตึงดอกครับ ยิ่งสี่จูบซ้ำหายครับ แบกกระสอบสานก๋ายหลังสวน ลู่เง้อออกดอกละ <laughs> นะครับ ฉะนั้น <laughs> ลำไยในฤดูเนี่ยขอหื้อได้สองจูบขึ้นไปครับ อย่างน้อยความหนาวไปจ้วย ถ้านอกฤดูนี่ต้องสามชุดขึ้นไปเท่านั้น จะไปฟั่ง ถ้านอกฤดู 3 ปี๋ใส่สารสองเตื้อได้ตังค์ครับ ได้ตังค์กู้หวดอะ มันถึง 90% กู้หวดครับ แต่ถ้าในฤดูหรือก่อนฤดูใส่สารพฤศจิกาธันวาเนี่ย ขอสองจุบขึ้นไป ทีนี้แต่ละปี๋สองจุบหรือสามจุบมันอยู่ตี้ไหน อยู่ตี้เจ้ามันหมั่นบ่หมั่น ขึ้นลำไยเจ๊าๆ ครับ เกินก๋างสิงหาขึ้นเรียบร้อยปุ๊บ ตัดแต่งกิ่งอะหยัง ใส่ปุ๋ยใส่ยาต๋ามตี้เฮาว่านะครับ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งทุกเดือนเกิ่ง มันถึงได้สามจุบ ถ้าเจ้ามันหมั่น แต่ถ้าว่าเจ้ามันป่อยลำไยไว้ครับ ผีปู่ย่า ผีไปเหี่ยว ผีหอ ผีเฮือนนี่ยาก <laughs> ยากเนาะ มันบ่ทันละ ก็ว่ากั๋นไปครับ เข้าใจ๋ต๋ามนี้ก็แล้วกั๋นนะครับ ปี้น้องเนาะ นะครับ เอาซูเปอร์ซีเอ็นไปพ่นทางใบสามเตื้อ ห้ามใส่ปุ๋ยทางดินเน่อ ใส่ปุ๋ยทางดิน บอกว่าสูตรเนี่ยก็จ้างงดนะครับ ว่าเฮาใส่ปุ๋ยต้องหื้อน้ำ น้ำไป น้ำมันบ่หล่นไว้กับปุ๋ย เดี๋ยวมันโป่ง เสียจะว่ากักน้ำอย่างเดียว ถ้าฝนตกมันไปต๋ามนั้น มันว่ากั๋นแหละนะ ก็กักน้ำอย่างเดียวครับ ก่อนใส่สารสัก 1 เดือน อย่างบ่ได้ก็ 20 วัน พ่นซูเปอร์ซีเอ็นสามรอบทุก 5 ถึง 7 วัน ห่างจากครั้งตี้สามไป 3 ถึง 5 วันใส่สารทางดิน สารน้ำเมืองจันทน์สูตร 2 ถ้าแมลงนั้นตันก็ตัน ถ้าบ่ตันก็วันพูก สารน้ำเมืองจันทน์สูตร 1 พ่นทางใบ พ่นพอชุ่ม อย่าโชกอย่าซ้ำ แหม 5 วันซ้ำแหมกำนึ่ง แล้วหลังจากครั้งตี้สองไปแหม 7 วัน 7 วัน 7 วัน สี่เตื้อครับ ซุปเปอร์คูณ ซุปเปอร์ซีเอ็น เปิดต๋าดอกกิ๋นต๋าใบ หลังจากนั้นประมาณสัก 30 35 วัน 40 วัน เริ่มดอก ดอก 3 ถึง 5 นิ้วครับ เปลี่ยนเพศ ชักนำเพศครับ ซุปเปอร์โมนครั้งตี้หนึ่ง 5 ถึง 8 นิ้ว ซุปเปอร์โมนครั้งตี้สอง 8 ถึง 12 นิ้ว ซุปเปอร์โมนครั้งตี้สาม จบ ถ้าเป๋นลำไยก่อนและในฤดูขอสามเตื้อ เพราะไอ้ตั๋วตี้ทำเป๋นตั๋วกระปู๊คือ นึ่ง ความหนาว สอง สารคลอเรต แต่ถ้าเป๋นนอกฤดูสองเตื้อก็ปอ เพราะความหนาวบ่มี มีแค่สารคลอเรตอย่างเดียวตี้จะเต็กหื้อเป๋นตั๋วปู๊ในปริมาณตี้นักกว่าสัดส่วนธรรมชาติ นะครับ ทีนี้นะครับอย่างที่ผมว่าครับ100 ส่วนมันไม่ได้มีปัญหาทุกส่วนครับ60 ส่วนใน100 ส่วน มีปัญหา40 ส่วนมันมีปัญหาทีนี้มันมีปัญหาว่าเราจะโชคดีหรือโชคร้ายได้นะถ้าเราเป็น1 ใน 60ที่ลำไยมันปรับตัวไม่ได้เป็นปุตุปูนักก็เอาละครับ ไม่ติดแท่งจะถึงปฏิแต่ถ้าเราโชคดีอยู่ใน 40% เป็นอย่างครับก็ติดเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ทีนี้เราหมูไว้เป็น1 ใน 40หรือ1 ใน 60อันนี้คือปัญหาละ ก็เล่าให้ฟังโดยละเอียดครับพี่น้องท่านผู้ฟัง วันพรุ่งนี้นะครับผมจะไปนั่งหนัก นะครับช่วงเช้าประมาณสัก 10 โมงถึงเที่ยงจะบรรยายเบาๆ ไม่ใช่เสียงเบานะแล้วแต่เปิ้นจะมานะฮะที่ร้านสมบูรณ์ธุรกิจหน้ากาดห้วยส้มพี่น้องไม่สวยครับพี่น้องทาง แม่กระจานเวียงป่าเป้าวังเหนือไปฟังกันได้นะครับ ขับรถก็บ่ไกลนะผมมีครับสารปีไปตั้งแต่ 10 โมงถึงเที่ยง แต่มาตอนนะครับเที่ยงถึง 3-4 โมงก็แล้วแต่ก็จะเป็นจัดรายการเป็นคลินิกลำไย ไปฮื้ออธิบายเป็นรายบุคคลจะตั้งโปรเขียนโปรแกรมฮื้อ จะใส่สารเมื่อใดอะไรทำไมอย่างไรนะครับก็ไปนั่งนะอู้จาแล้ววันพรุ่งนี้จะมีการขายของในราคาที่ถูก ลดแลกแจกแถมให้ฮื้อใจ นะครับจะเอาซูเปอร์จัมโบ้360ไปแจก แล้วก็จะมียาสีฟันอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ครับพี่น้องท่านผู้ฟังเนอะนะครับวันพุธวันเสาร์ที่3 10 โมงถึง 3 โมงโดยประมาณ ไปเจอกันที่ร้านสมบูรณ์ธุรกิจ นะครับหน้ากาดห้วยส้ม พี่น้องลำพูนรู้จักกันดีเนาะ นะครับแฟนคลับ หรือว่าตัวแทนนี่ครับช่วงนี้ก็เริ่มออกบรรยายนะครับพี่น้องตังลีตังที่ไหนจะให้ผมไปบรรยายก็เอื้อนมาเนะ โควิดนี่บ่อู้กันละนะครับตึงผู้ดังไผ่ผู้ดังมัน <laughs> เมาขาบก็โควิดนี่มันได้เงินได้ทองอย่างนี้แล้วนะครับพอเปิ่นปล่อยจีนก็ปล่อยนะครับจีนก็พยายามปล่อยบ่กองจีนเริ่มปล่อยปุ๊บเศรษฐกิจโลกกระเตื้องขึ้นมาเลย ประเทศไทยเรานี่ก็เงินบาทดีเลยนะครับประเด็นนี้เผลอๆจะลด35 บาทไปละ ขึ้นไปถึงเกือบ40 บาท เนื่องจากว่าผลกระทบเรื่องของประเทศสหรัฐอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยค่าเงินในอเมริกามันแกว่งก็ขึ้นดอกเบี้ยเงินเฟ้อเขาสูง10 กว่าเปอร์เซ็นต์ เขาขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะ เทคนไปฝากเงินเขาเอาเงินไปฝากเงินนักขึ้นปุ๊บเนี่ยเงินมันก็จะแปลงขึ้น เงินเฟ้อก็จะลดลงทีนี้สหรัฐอเมริกาเงินของเขาเป็นเงินส่วนกลางของโลกนะวันนี้ ฉะนั้นเมื่อสหรัฐอเมริกามันขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยนักลงทุนทั่วโลกก็ถอนเงินที่มาลงทุนประเทศใดประเทศต่างทั่วโลกเนี่ยไปฝากเงินที่อเมริกา เพื่อได้ดอกเบี้ยนักกว่า ประเทศไทยเขาก็ได้ผลฉะนั้นเงินเขาก็ลดจาก33 34เกือบไปถึง40 บาทนะครับ แต่ว่า เงินเฟ้อในประเทศไทยเรามันบ่สูงตามนักต่อใดมันแค่ 6% 7% มาถึง8แต่อเมริกานี่มันเป็น10เนาะ10 ปลายยุโรปบางประเทศนี่30 กว่าเปอร์เซ็นต์ตายล้มนะครับ ฉะนั้นสหรัฐอเมริกานี่อันนี้ขนาดเขาพิมพ์เงินได้ตามอำเภอใจนะพิมพ์จนแบงก์จะเป็นกงเต็กอ่ะ พิมพ์เกินนะและประเทศอื่นทั่วโลกจะพิมพ์เงินออกมาสักหมื่นล้านต้องเอาทองคำไปไว้ที่แบงก์ชาติการันตีค่าเงิน แต่อเมริกาเนี่ยมันพิมพ์ได้ตามอำเภอใจของมัน ขนาดพิมพ์เงินได้ตามอำเภอใจนะครับ ยังเป๋นหนี้ประมาณ 1,000 ล้านล้านบาทอะ 33 ล้านเหรียญเนาะ เอา 35 40 คูณเข้าไปเท่าไหร่ครับ ประมาณ 1,000 ล้านล้านบาทนะ ประเทศไทยเฮาเป๋นหนี้แค่ 9 ล้านล้านบาท หนี้ของประเทศชาติ หนี้สาธารณะ หนี้ของประเทศไทยเฮาแค่ 9 ล้านล้านบาท <laughs> อเมริกานี่ 1,000 ล้านล้านบาท ประเทศไทยนี่ถ้าเทียบจำนวนหนี้ทั่วโลก ทั่วโลกมีประมาณ 200 ประเทศเนี่ย จำนวนหนี้เฮาประมาณอันดับตี้ 32 33 เพราะประเทศไทยเฮาเป๋นประเทศปานกลางค่อนข้างใหญ่นะครับ เฮามีประชากรเป๋นอันดับตี้ 20 ของโลก เฮามีพื้นที่เป๋นอันดับตี้ 50 ของโลก ระบบเศรษฐกิจเฮาอยู่ตี้ประมาณ 24 ของโลก GDP อะ อยู่ตี้ 24 ของโลก เป๋นประเทศปานกลางค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ทีนี้ถ้าหนี้ในเชิงปริมาณหนี้ 9 ล้านล้านบาทเนี่ย เอาเรียงกั๋นลำดับจากอเมริกาอันดับ 1,000 ล้านล้านบาทเนี่ย เฮาอยู่ตี้อันดับประมาณตี้ 32 แต่ถ้าหนี้ต่อ GDP หนี้ต่อรายได้หรือความสามารถในการใช้หนี้ของเฮาเนี่ยนะครับ เฮาอยู่ตี้อันดับตี้ 120 ปลาย หมายความว่าหนี้ต่อความสามารถของประเทศไทยเนี่ย เฮาอยู่อันดับตี้ 120 ปลาย ก็หมายความว่าเฮาสามารถใช้หนี้ หนี้น้อยมากอะ พูดถึงว่าเทียบต่อความสามารถในการใช้ เหมือนกับคนเงินเดือน 50,000 เนี่ยครับ ผ่อนบ้านเดือนหมื่นเนี่ย มันก็ถึงสบายของมัน <laughs> มีเงินเดือน 50,000 ผ่อนบ้านเดือนหมื่น มันดีดขี้ปุ๋มกะเนาะ ดีดขี้ปุ๋ม อันเนี้ยคือลักษณะเนี้ย คือความสามารถในการใช้หนี้ของประเทศไทยเฮาดีมาก พื้นฐานเศรษฐกิจเฮาดีมากนะครับ แต่ว่าปัญหาครอบครัวคนไทยเป๋นหนี้นัก อันนี้มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล กู้นักบ่ฮับผิดชอบ <laughs> อะหยังก็กู้ อันนั้นลำบากละ บ่ใจ้ว่าก๋านกู้บ่ดีนะ ดีนะครับ มันเป๋นก๋านต่อตี๋นต่อมือ แต่เฮาต้องมีความสามารถในก๋านใจ๊หนี้ เศรษฐีในประเทศ แม้กระทั่ง CP ก็ยังกู้ CP จะซื้ออะหยังแล้วเนี่ย <laughs> เปิ้นก็กู้ 200,000 300,000 ล้าน ก็เป๋นปกติอะนะครับ เฮากู้ไปเพื่อต่อเงินเนี่ย แล้วก็ได้เงินไป อันนี้ดี ดีกว่าเอาเงินสดเฮาไปลงทุน แต่ถ้าว่าบ่มี แล้วไปกู้มาเพื่อบริโภค กู้มากิ๋น กู้มาใจ๊นี่บ่สมควรนะ กู้มากิ๋น กู้มาใจ๊นี่อันตราย แต่กู้มาเพื่อไปลงทุน กู้เพื่อเงินต่อเงินเนี่ยนะครับ กู้ร้อยละ 6 ละ 7 เนี่ย เอามาต่อเงินร้อยละ 20 ร้อยละ 30 หรือ 3 4 5 เต้าอย่างนะครับ อันนี้เป๋นแนวคิดของนักธุรกิจ เวลาเปิ้นมีเงิน เปิ้นบ่เอาเงินเปิ้นไปลงทุนนะครับ อาจจะเป๋นแค่ส่วนนึ่ง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะกู้ แล้วเอาผลกำไรไปใช้หนี้ อันนั้นคือนักธุรกิจครับ บ่ใจ้ว่ามีเงิน 10 ล้าน โซโลมาจะแป๋งขอแป๋งอะหยัง 20 ล้าน เอาเงินตั๋วเก่าไปลงทุนหมด บ่ใจ้นะ เกิดมันมีปัญหาปุ๊บ จากไหนก็บ่ได้ ยุ่งนะ ก็เล่าหื้อฟังนะปี้น้องเนาะ มีหยังเอิ้นมาได้ครับ 0817643163 ครับ ปี้น้องสตรอเบอรี่เนอะ นะครับ ใผอยากหื้อสตรอเบอรี่ออกดอกนักๆ ครับ อย่าไปลืมครับ ซูเปอร์โมนครับ ซูเปอร์โมนเป๋นตั๋วกระตุ้นก๋านออกดอกของสตรอเบอรี่ ใจ๊กู้กับซูเปอร์ CN เอาน้ำมาโบโด 1 ซาวถึง 25 ลิตร ใส่ซูเปอร์โมนไปหลอดนึ่ง ซูเปอร์ CN นะครับ 1 ขีด น้ำบ่าสักสองฝา สารจับใบจ๊อนนึ่งครับ 5 วัน 7 วันเตื้อ เฮาจะ โอ้ สักสองสามเตื้อมันจะดอกมหาศาล เป๋นหน่วยมาป้อพ่นซูเปอร์จัมโบ้ 360 ไคโตแคล และปุ๋ยเกล็ด ต๋ามตี้ต้านใจ๊ครับ ออด มันตึงใหญ่เหลือไข่ไก่นะ อย่างที่ผมลงรูปมาดูครับสตรอเบอรี่ใหญ่หรือไข่ไก่ไม่ใช่ธรรมดาเนาะ ครับฝากนะครับขอบคุณไอ้ประสิทธิ์ร้านประสิทธิ์การเกษตรครับ สั่งจัมโบ้360ติดเบนซ์ติด2,000 2,000 2,000ต้องขอบคุณมากๆซูเปอร์จัมโบ้360กับสตรอเบอรี่นี่โอ้นะครับจนไอ้ประสิทธิ์บอกอาจารย์ถ้าหันสตรอเบอรี่ที่ไหนยิ้มมันเลยอย่างเป็นลูกอาจารย์ลูกใหญ่ 80% ของเกษตรกรเสมิงใจซูเปอร์จัมโบ้360แม่นครับปีหนึ่ง 20,000 30,000 ขวดนี่ก็แม่น นะครับตั้งแต่สายใต้สายดอยอินทนนท์นี่เพื่อไปใช้บริการแถวร้าน เพิ่มทรัพย์การเกษตรตายายอย่างเงี้ยนะครับพี่น้องสายกลางมาลงมาแม่บางนะครับที่ร้านปีลากาดบ้านกาดนี่เยอะมาก ปีลานี่ 2-3 วัน 400-500 2-3 วัน 400-500 นะครับร้านสำนักการเกษตรร้านศรีธนพร ร้านท่าการเกษตรนะสายเหนือนี่ไปร้านนั้นนิรันดร์การเกษตรปรุงแยงและสายตรงนั้นในประสิทธิ์มันบ่อแก้วก็ขนาดหนักเนาะซูเปอร์จัมโบ้360นะครับสตรอเบอรี่เด้อ อยู่เมินตัวใหญ่ <laughs> เก๋างามเนี่ย มันออกดอกก็อันซุปเปอร์โมนกับ CN ที่มันออกดอกออกหน่วยมาปบผลจัมโบ้กับไข่ตัวแขวและปุ๋ยเกล็ด อันนี้เปิ้นหูของเปิ้นอยู่แหละนะครับ ครับส่วนส้มนะครับฝากเนอร์ซูเปอร์จัมโบ้360ไข่ตัวแขวนะครับมันดึงงาม7 วัน 10 วันพ่นเนี่ย3เตื้อเลยมันดึงอย่างหัวไม่มือกับนิ้วก้อยระวังพ่นกับบ่พ่น แล้วไปพ่นหากได้นะครับกระตุ้นการเกิดหากซูเปอร์จัมโบ้360จีหากหากแตก จีเกาเกางามจีกิ่งก้านงอก จีใบใบใหญ่จีหน่อยบะเล่น <laughs> ทุกหน่วยนะครับพริกบะเขือบะเต้าบะแตงโมโอ้ใจได้หมดฝากครับ สำหรับสุขภาพก็ฝากครับเจลกุหลานดร.นิกร1กล่อง2ขวด160เม็ด360บาทและถังเจลหลิน1กล่อง2ขวด200เม็ด 1,500 บาทซื้อ3แถม1นะครับฝากตัวเนอร์ถึงเจลกุหลานถึงถังเจลหลินสามารถรับประทานร่วมกับยาแผนปัจจุบันได้อีป้ออีแม่อีปี้น้องไปโรงพยาบาลมาได้ยาความดันได้ยาเบาหวานได้ยาภูมิแพ้ได้ยาโรคเกาต์ได้ยารูมาตอยด์ได้ยาเจ็บหัวเข่าได้ยากระดูกทับเส้นได้ยาซับปะมีใจค่ากินอาหารเสริมอาจารย์นิกรหรือว่ามีอยู่แล้วจะกินทุกการได้ก่อยนะกินได้ครับบ่มีปัญหา ยาสีฟันดร.นิกรหอมเย็นเกมซ่าปกโอโฟ <laughs> บ้วนปากกับม้วนปากแปรงฟันกับม้วนปากยาสีฟันดร.นิกรกาแฟดร.นิกรเด้อ เจียวโกคอฟฟี่คอดี้เจียวโกคอฟฟี่เซเว่นเดย์คอฟฟี่ครับมันตึงหอมตึงลำไอ้ข้าวหูกาแฟหอมกาแฟลำได้กินกาแฟดร.นิกร ขอบคุณนักนักขอบคุณหลายๆปอเนอร์เมเนอร์เมเนอร์นะครับโทรหาผมได้ตลอดครับนอกไมค์หลังไมค์ถ้าผมมาฮับทันทีเดี๋ยวผมจะโทรปิดเนาะ ครับขอบคุณนักๆขอบคุณหลายๆอายุวันโนสุขังปรังนิปานังปรมังสุขังขอบคุณครับสวัสดีครับ